เฮ้ยเชี่ย ไอ้ช็อตนี้โคตรได้ โอ้โหไอ้เชี่ยโดนทุกดอก อันเมื่อกี้ของผมไปใส่ก่อนก็ได้เพราะว่ามันก็ถือว่า นึกไม่ออกใส่อันเมื่อกี้ก็ไม่ได้แย่ก็ถือว่าไม่ได้แย่เพราะว่า emblem เมื่อกี้ผมไม่แย่นะไม่แย่เลย แต่ซาเชียนควรใส่คีครับอันนี้ผมบอกก่อนซาเชียนควรใส่คี เดี๋ยวจบเกมนี้ผมให้ดูเหรียญแบบห้อยคีแล้วกัน เยี่ยม เกมแม่งเล่น4คน ตายละ ซาเชียนควรใส่คีถ้าถามผมนะ ถึงผมจะไม่ชอบซาเชียนนะคะ แต่ <laughs> เราก็จะแนะนำอย่างตรงไปตรงมา มันเตะเจ็บเว้ย เลนล่างคือลำบากแท้ตอนนี้ ไอ้เชี่ยแล้วเซอร์ไนท์แม่งมาเลนผม what the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย เซอร์ไนท์ผมต้องไปแจกเวลแน่เลย สวย โอ้ไม่ได้เลย โอเคได้อยู่ เราต้องเอาดาวคืนให้ท่านอาจารย์ก่อน อู้ไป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 ถอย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  ขี้เกียจยุ่งกับมัน
Bye, have a great time.
No no support ผม เฮ้ยผมลืมไปเลยว่าจะสลับ support กับคุณจินตวัฒน์นี่หว่า <laughs> แล้วคุณจินตวัฒน์ก็ไม่ทวงด้วยชิบหายละขอบคุณโทษครับผมลืมจริง เฮ้ยเชี่ย ไอ้ช็อตนี้โคตรได้ <laughs> ได้ด้วยวะจับลัด เชี่ย what โอ้โหไอ้เชี่ยโดนทุกดอก โดนทุกเม็ด โดนทุกหน่วย โดน everything ไม่มีอะไรไม่โดนกูเลย อ๋อ ถอยของผมคือ ฮะ เซอร์ไนท์กูทำอะไรอ่ะ What What that Oh my god เซอร์ไนท์ เดี๋ยวดิ คือมึงเล่นไม่เป็นอ่ะเพื่อน กูพูดนะ <laughs> คือมึงเล่นไม่เป็นอ่ะ นั่นสิ ว้าว ในที่สุด ในที่สุด เหนื่อยจัง นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แซวผมไม่เยอะ ไอพวกแซวระบำพิษโดน ถอย ถอยของผมคือถอยยังไงวะ ถอยเข้าบ้านตรงข้ามเงี้ย ใช่ ดีนะมีท่านอาจารย์ช่วยแบก มาแชมป์เคยเป็นลูกรักไหมคะ เคยพยายามเป็นครับ <laughs> ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ